ครับสวัสดีครับเพื่อนคอหวยรัฐบาลนะครับครับวันนี้เขาต้อนรับเข้าสู่ช่อง ของพี่น้อยนะครับผมครับผม ครับวันนี้มาเสนอสูตรหวยรัฐบาลนะครับผมเป็นอีกหนึ่งแนวทางนะครับสูตรเด่นบนล่าง21ธรรมจักรนะครับ ครับ อันนี้ทำข้างบนให้เห็นนะครับไว้หนึ่ง งวดนะครับผมเรามาเริ่ม กันที่งวดวันที่17เดือนมกรานะครับผม ครับอันดับแรกผมจะหาตัวจับคู่ให้ก่อนนะครับเพื่อนๆ ครับ ก็คือที่ทำได้นะครับ3 4 5อันนี้ก็จะได้มาจาก ครับ8 9นี่นะครับผม ได้8บวก9ได้เท่ากับ7นะครับ7บวก1เป็น8นะครับบวก1เป็น9นะครับตัวจับคู่จะได้7 8 9นะครับเพื่อนๆครับ7 8 9นะครับอันนี้คือของงวดที่แล้วนะครับผมที่ออกไปนะครับใช้2ตัวล่างนะครับผม ครับ ตัวเด่น21ธรรมจักรนะครับของงวดวันที่17เดือน 1นะครับเลขที่ออกเลขที่ได้นะครับไม่ใช่เลขที่ออก เลขที่ได้ก็คือ7กับ4นะครับผม ครับเรามาจับคู่กันนะครับเดี๋ยวผมจะบอกนะครับว่ามาจากตำแหน่งไหนนะครับผม ครับ อันนี้7จับคู่กับ7ก็จะเป็น77นะครับผม ครับผมแล้วก็78แล้วก็79นะครับเพื่อนๆ4ก็จะได้47 48แล้วก็49นะครับอันนี้คือเลขที่ได้ของงวดวันที่17เดือนมกรานะครับ งวดนี้เลขที่ออกนะครับผมก็คือ ครับ979นะครับผม เลขล่างออก61นะครับ ครับสำหรับเลขที่มานะครับผม เลขที่มาก็คือนะครับผม79นะครับ ครับ ไปต่อนะครับของงวดวันที่1กุมภานะครับงวดที่แล้วนะครับผมเราก็หาแต้มตัวจับคู่ก่อนนะครับก็คือตัวนี้นะครับ61บวกกันได้เท่ากับ7นะครับก็จะเป็น7 8แล้วก็9นะครับผม7 8 9ครับส่วนตัวเด่นของ21ธรรมจักรของงวดวันที่0วันที่1นะครับเดือนกุมภานะครับเลขที่ได้ก็คือ8แล้วก็0นะครับผมครับเรามาจับคู่กันนะครับ ครับ8ก็จะเป็น87นะครับผม88แล้วก็89นะครับเพื่อนๆครับ0ก็จะได้07 08แล้วก็09นะครับอันนี้คือเลขที่ได้ของงวดที่แล้วนะครับผม งวดที่แล้วเลขที่ออกก็คือ063นะครับเลขล่างออก09นะครับผม ครับสำหรับเลขที่มานะครับผม เลขที่มาก็คือเลข นี่นะครับ09นะครับ ครับผม ครับมาดูงวดปัจจุบันนะครับงวดที่จะถึงนะครับเพื่อนๆครับ ครับอันดับแรกเราก็หาตัวนี้ก่อนเลยนะครับผม ครับว่าได้ตัวไหน0บวก9ได้เท่ากับ9นะครับผมบอกแต้มเป็น9เป็น0เป็น1นะครับ อันนี้กลัวที่มาจับคู่นะครับเพื่อนๆ ครับทีนี้เราก็มาดูว่าตัวเด่นของ21ธรรมจักรของงวดที่จะถึงนะครับ ครับนี่นะครับผมนี่คือ21ธรรมจักรของ งวดที่จะถึงนะครับต้องทำจากงวดที่แล้วนะครับ06309นะครับผม ครับทำลงมานะครับได้นี่นะครับ21อันดับนะครับ แล้วถามว่าผมเอาที่อันดับไหนนะครับมาทำนะครับเพื่อนๆ ครับดูที่อันดับที่19กับ20นะครับหลักหน่วยนะครับ ตัวนี้นะครับผม7กับ6นะครับผม7กับ6นะครับ ของหลักหน่วยลำดับที่19แล้วลำดับที่20นะครับผมยกมานะครับ7กับ6นะครับ ครับ ได้7กับ6นะครับตำแหน่งนี้นะครับผม ครับมาจับคู่กันนะครับเพื่อนๆก็จะได้เป็น79ครับแล้วก็70แล้วก็71นะครับผม6ก็จะได้69 60แล้วก็61นะครับ ครับอันนี้คือ สูตรของ เด่นบนล่างนะครับ21ธรรมจักรนะครับ ครับ ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์นะครับใครชอบผลงานก็กดติดตามไว้นะครับครับอันนี้เป็นอีกหนึ่งแนวทางนะครับแต่ก็ยังไม่รู้ผลนะครับเราต้อง มารอลุ้นกันนะครับว่าจะออกตัวไหนนะครับเพื่อนๆ ครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับผมครับสวัสดีครับโชคดีทุกท่านครับ